เหมือนกล้องหวานเอียงหรือเปล่าเนาะ <coughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้า มาจ้ากินข้าวจ้ะ ข้าว แล้วก็กาแฟดำเนี่ยกาแฟดำจ้ะ ใส่น้ำผึ้งเดือน5 100%จ้ะ กินจะหมดแล้วนะเนี่ย หวานกินคนเดียวนะ ห่อหมก ห่อละ25 บาทจ้ะ วันนี้หวานซื้อห่อหมกปูนะ อร่อยมาก ชอบกินอ่ะ อันนี้ชมพู่จ้ะ เพื่อนเพื่อนลูกให้มา แล้วก็ ส้มโอจ้ะ นี่ขาน้ำผึ้งเห็นไหมแก่เห็นไหมมันแก่ไอ ผิวมันอะ จะเป็น เป่งๆจ้ะเห็นไหมเออเห็นไหมขั้วนึงค่ะ เพื่อนให้มาจ้ะ เพื่อนให้มากับอันนี้จ้ะ เพื่อนที่ทำงาน อุ้ยไม่ใช่กับอันนี้ <laughs> หยิบผิด อันนี้ซื้อจ้ะซื้อ <laughs> หยิบผิดจ้ะ โอ้หยิบผิดเนาะ <coughs> ยังไม่ดีจ้ะ เดี๋ยววันจันทร์ไปหาหมออีก เอ้ย ชีวิตนี้ ตั้งแต่ไรจ้ะ <coughs> ไปหาหมอตลอดเลย เนี่ยห่อหมกน่ะ อร่อยมากจ้ะห่อหมกปูนะวันเนี้ย ห่อหมกปู <coughs> ชึก <coughs> ห่อหมกปู เห็นไหมน่ากินไหม เนี่ยแม่หวานอะร้อนจ้ะเพื่อนๆจ้าขอเปิดพัดลมก่อนนะร้อน ไอไข้เนาะ ผ่านเป็นไอเป็นไข้จ้ะ เจ็บตาเจ็บคอ <laughs> เจ็บหลัง <laughs> โอ้ยน่ะเนี่ยก็บาร์บีคิวอะ ไปตลาดจ้ะบาร์บีคิว หมูจ้ะ ไม้ละ10 บาทซื้อมา5 ไม้จ้ะซื้อมา5 ไม้ ตับย่างกับข้าวเหนียว ซื้อมาให้ลูกจ้ะ เขายังไม่กินเขายังทำงานอยู่บนห้องอยู่จ้ะเขากินแต่กาแฟกับขนม ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ เข้ามารับชมคลิปแม่หวานแม่หวานขอบคุณมากๆจ้ะไปไหนมาไหนให้เพื่อนๆพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ มาจ้ากินข้าวด้วยกันจ้ากินข้าวแล้วก็จะกินยาเนาะ ใส่น้ำผึ้ง ใส่น้ำผึ้งไปช้อนครึ่ง เดี๋ยวจะกินมะนาวกับเกลืออีกจ้ะ เนี่ยอร่อยอร่อย มาจ้าเพื่อนๆจ้า มานะ <coughs> อยู่ๆก็ไข้ <laughs> หน้าตาไปหมดเลยหวาน ผ้าปิดจมูกตลอดนะ เอาไว้ไหนไม่รู้ น่าจะอยู่หน้ารถจ้ะ อร่อย ขออันนี้เขาไม้หนึ่ง <laughs> นี่ บาร์บีคิวหมูจ้ะ ขออันนี้ลูกไม้หนึ่ง กินหมดแน่ว่ะนะ กินหมดนะชอบกิน พริกหยวก สับปะรดยิ่งชอบ ขยะลูก เพื่อนเขาก็แบ่งให้เนาะ แบ่งของมาให้กิน เพื่อนที่ทำงานจ้ะ เอาขอตับอีกไม้หนึ่งแล้วกัน ขอตับนางเทียนอีกไม้หนึ่งแล้วกันเนาะเพื่อนๆเนาะ มาเด้อ มาเด้อจ้า มาเด้อ มาเด้อ มากินด้วยกัน หวานได้กี่นาทีแล้วเนาะ โอ้ หวานได้ห้า <laughs> หวานหลงลืมจ้าเพื่อนๆจ้า <coughs> ขอโทษจ้า กับสับปะรดแซ่บ แซ่บหลาย เขาลงไปตกปลา เสียงยังไม่ดีนะเพื่อนๆ <coughs> เสียงแหบแห้งเป็นตลอดเลย เป็นตลอดเลยจ้ะ อุ้ยกินข้าวจะหมดละ เหลือแต่กับ <coughs> ห่อหมกปูอร่อย ห่อหมกเนื้อปูอ่ะ ห่อละ25 บาทร้อนๆเลย เนี่ยก็ร้อนๆ เห็นไหมไอถุงยังขึ้นเลย <laughs> สับปะรด แม่ย่าอาบน้ำแต่เช้า แม่นอนตื่นขึ้นมาลูกอาบน้ำแล้วจ้ะ ลูกอาบน้ำขึ้นมา เปียกหมด มาเคาะประตูเปียกหมดลูกนะ <coughs> โอ้กินข้าวหมดเลย บาร์บีคิวหมดแล้ว <laughs> จะกินข้าวให้หมดเลยจ้ะ ชมพู่อย่างหวานกินไปลูกหนึ่งละ กินข้าวหมดเลย <coughs> ไปก่อนเถอะ โอ้โห <laughs> ไม่หมดเลย <laughs> ใส่กับข้าวเยอะไปตะกี้ กับข้าวไม่หมด ใส่เยอะไปหน่อย <laughs> มาเพื่อนๆกินข้าวหมดเลยนะเห็นไหมไม่เหลือสักเม็ดเลย เหลือแต่กับข้าวนะ <coughs> อุ้ยหน้าตาไปหมดเลยอันนั้นนะ ไข่เพื่อนๆจ๋า กินชมพู่ เห็นไหม หวาน อร่อย ไปกินเร็วๆจ้ะ น้ำผึ้งจะหมดละ แต่จะไปซื้อเป็นลังมา อยู่วัดสว่างอารมณ์นะมีจ้ะ วัดสว่างอารมณ์อาจารย์แปะจ้ะ รวยรวยแล้วก็รวยนะ อาจารย์แปะในวันจะไป หวาน แซ่บจ้ะ ไปเที่ยวที่อื่นได้ไหมแมงวันเนี่ย ไม่อยากเที่ยวอะแมงวันนะชอบบนเราเนาะ ส้มโอยังไม่หิวจ้ะ กินที่เหลือลูกที่มันเหลือลัง ตอนนั้นอะ เพิ่งหมด <laughs> น้องยาย่าไปไหนลูก ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปแม่หวาน แม่หวานขอบคุณน้ำใจเพื่อนๆมากๆจ้ะ ไปไหนมาไหนให้เพื่อนๆพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ